สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับผม อ้าว เอาใหม่ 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 สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับผม พาวเกมเมอร์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดโปรเจกต์ใหม่ การเล่น Survival แบบเดียว ครั้งแรกของผมเลยนะ บอกให้ โอเค seed เลย seed นี่เราต้องเอามั่วเลย อ่าละคีย์บอร์ดขึ้นช้าจัง นี่ นี่ภาษาไทย ดูซิว่า seed ที่ผมใส่มั่ว มันจะไม่ได้อะไร ผมถึงจะเป็นที่ที่เลวร้ายแค่ไหน หรือว่าอย่างไร ผมก็ต้องเล่นมัน โอเค เอ้ย ไอสัตว์ ช้าเหลือเกินครับ อืม โทรศัพท์กากอ่ะ อืม ถือว่าเป็นไบโอมที่ดีนะครับ ทุย ดีหาอะไรเรา ก็ดีอ่ะ เฮ้ยจะ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่มัน เหมือน เหมือนตอนที่ผมเล่นกับเพื่อนๆนะครับ แม่งเหมือนชิบหายว่ะ เดี๋ยว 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 เฮ้ย แม่งเหมือนว่ะ เฮ้ย หรือว่าจะตาฝาดไป ไม่มั้ง มันคงไม่ มันคงไม่สร้างโลกให้เหมือนกันเป็นครั้งที่สองได้หรอก นอกจากการลงแมปนะครับ ทำไมโลกนี้มันคล้ายกับโลกที่เล่นกับเพื่อน มันอาจจะเป็นคลิปแรกมั้ง ทุย ไม่ใช่ ไม่ใช่คลิปแรก คลิปที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ จำไม่ได้ ช่างหัวมันนะครับ แล้วก็มานี่เล่น เล่น Survival สิ่งที่จำเป็นต่อการมีชีวิตรอดก็คือ ตัดไม้ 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 แล้วก็ทำให้กูอยู่รอดนะครับ อ่า ตอนกลางคืน ถ้าไม่มีบ้านก็ขุด ก็ขุดเอา อ่ะ อ่ะ บ้านแบบโคตรลงทุนนะครับ โคตรลงทุนนะครับ อ่า ในคืนแรกเราจะไปสร้างบ้านนะครับ เราจะอยู่แบบนี้กันเลยเดี๋ยว อ่านะครับ เราจะเปิดตรงนี้เลย เพราะถ้าเราไม่มีเตียงเราก็จะออกมาไฟกับพวกนี้ครับ พวกซอมบี้ สเกเลตัน อะไรพวกนี้ครับ อือฮึ เอาละ ไอ้เหี้ย โอ้โห อ่ะ ได้ปุ่มเลยแล้วมึง นะครับ อ่ะ แปะไว้ เป็นอนุสรณ์แม่ง ทำไมแหลกๆวะ สงสัยคงบู๊ไม่ได้มั้ง แหลกแบบเนี้ย อืม อ่า นี่มันสลับที่ปุ่มนี่หว่า นี่มั้ง นี่มั้ง เออ นี่แหละ ไม่ใช่ว่าทรายหล่นเข้ามานะ ทรายหล่นนี่ผมซวยเลย เอาละ ไม่มีอะไรทำแม่งก็ เอ้ย ทำไมผมไม่ถึงไม่ตัดต่อเลยครับ เพราะอะไร ขี้เกียจตัดต่อ ครับ รายการผมเรียบง่ายครับ เรียบง่ายจริง อืม ตอนกลางคืนนี่มันคงจะมีสิ่ง สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นในเวิลด์นี้แน่ คือ monster ออกมาเพ่นพ่าน ไอ้สัตว์ อ่าฮะ เออ โอ้โห โอ้โห บ้านเรา บ้านแสนสุข อาหารก็ไม่ ไม่มีให้แดก สงสัยคืนนี้ต้องแดกเนื้อซอมบี้ก่อนนะครับ ฮ่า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  เนื้อซอมบี้ เนื้อซอมบี้ ทุย แมว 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 แดกเนื้อซอมบี้แล้ว ทำให้ติด hunger เฮ้ยเพื่อน อย่างโง่ไปเลย เฮ้ยเพื่อน อย่างโง่ไปเลย โอกาสติด hunger โอกาสที่จะไม่ติด hunger ก็มีนะเพื่อน อ่า แต่อย่างนั้นมันก็เสี่ยงติด hunger อยู่ดีแหละ เปอร์เซ็นต์ที่เราจะติด hunger แม่งเยอะกว่า เปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ติด อาหาร ได้เวลาล่าพวกเองแล้วแหละ อ๋อ วัว วัวหาย มา ชอบมา ชอบมา ทุย เพลงของนั่นแหละ อะไรนครสวรรค์ไม่รู้ อยากให้มีเนื้อแกะว่ะ อยากให้มีเนื้อแกะ ฮะ เออ นี่ นี่ผมตาฝาดไปหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เนื้อแกะ เอ็งมาได้ไง โอม โอ้ my โอ้ fucking god no นี่มันต้อง นี่กูต้องตาฝาดไปแน่ๆเลย อืม ยังไงฉันก็ยังปักใจเชื่อไม่ได้ ยากว่ะ อยากรู้ว่า มีไหนจ้าหมูจ๋า มาให้พี่ฟันเร็ว เออ อ่ะ อย่าให้กูต้อง อย่าให้กูต้องเปลืองแรงสิวะ ไม่เก่งเรื่อง พี วี พี ซะด้วย ไม่เคยเข้าไลฟ์โบสให้ท่านผู้ชมดูซะด้วย อ่า ณ บ้านแสนสุขของเรา ตั้งโดดเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงโน้น ทุย สง่าตรงไหนล่ะ ทุเรศต่างหาก เออ คลิปนี้จะเอาสักกี่นาทีดี แปดนาทีเข้าไปแล้วนะ อ่ะ วันละกี่นาทีดี อ่ะ เอาตามใจฉันเลยกัน ชูก้าเค ชูก้าเค เคร หรือว่าเคนกันแน่วะ ช่างหัว ช่างหัวพ่อมันเนี่ย ไม่มี ฮัลโหล ไม่มีตัวหาอะไรเลยหรือ เออ คงไม่มีมั้ง ได้ยินเสียงตัวอะไรวะ อ่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาทะเลถลายอยู่นะครับ ทะเลถลาย ไอ้ฆ่าแกะตัวเล็กคงไม่ได้ ขนแกะหรอก อ่า โดดข้ามได้ โอ้ ที่นี่โล่ง โล่งเลยนี่หว่า สร้างเป็นบ้านเลยดีไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห ที่โล่งกว้างนะเนี่ย หายากเลยเนี่ย แถมยังเรียบซะด้วย โอ้โห นี่มันดินแดนในฝันชัดๆ ในฝัน ในฝันก็เรื่องในฝันครับ มันมันม้าขาว กูจะต้องเป็นเจ้าชายขี่ม้าขาวให้ได้ ทุย อ่า ม้าขาว ข้าขอขัง ข้าขอขังเจ้าไว้ในนี้จนกว่า ข้าจะ จะมีอาน อ้าว จะขว้างหาพอง อะไรอีกเนี่ย ไอ้หมาเหี้ย กูไปละ กูไม่ อะไรวะ กูทันขว้างเมื่อไหร่เนี่ย ปยอแล้ว กูไปละ ไอ้เหี้ย กูไม่อยู่ละ เอาแบตกู แบตกูก็ใกล้จะไปแล้ว เออ ไม่ สงสัยกูต้อง บ้านแสนสุข ฮะแน่ ไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ย เริ่มมืดค่ำมาแล้ว อ่ะ อ่ะ เนื้อแกะ เผาเนื้อแกะ ฮาดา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 ทุย แม่แม่แม่ ขอจบคลิปไปก่อนแค่นี้ละกัน โอเค